สวัสดีครับทุกคนเจอกันอีกแล้วนะครับ ถ้าพูดถึงสีน้ำนะครับ เวลาที่สนุกที่สุดนะครับในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับคือการวาดภาพทิวทัศน์นั่นเองครับโดยเฉพาะเวลาที่เราออกไปวาดภาพทิวทัศน์ด้านนอกสถานที่นั่นเองครับ ในการเขียนภาพทิวทัศน์เนี่ยนะครับเราสามารถกำหนดวิธีการนะครับที่มันซับซ้อนนะครับหรือขั้นตอนที่มันยุ่งยากครับให้ดูเรียบง่ายนั่นเองครับ โดยการควบคุมกำหนด ระยะแสงเงาครับแล้วก็ทิศทางครับ ให้ดูลงตัวเหมาะสมนั่นเองครับ ทำให้เกิดเป็นความท้าทายนะครับแล้วก็ทักษะของผู้วาดนั่นเองครับ ในตอนนี้นะครับผมจะสอนเกี่ยวกับ ขั้นตอนการเขียนภาพทิวทัศน์นะครับด้วยเทคนิคสีน้ำนะครับ ในช่วงแรกนะครับจะสอนเกี่ยวกับขั้นตอนการเขียนภาพทิวทัศน์นะครับนอกสถานที่ครับโดยในตอนนี้นะครับเราจะไปเขียนภาพกันที่ตำบลคลองวานครับแล้วก็อยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั่นเองครับซึ่ง ที่ตำบลคลองวานเนี่ยครับ เขาจะเป็นหมู่บ้านนะครับที่ติดกับชายทะเลนะครับแล้วก็มีความสวยงามมากๆครับโดยมีหมู่บ้านชาวประมงครับที่เงียบสงบนะครับแล้วก็เหมาะสำหรับการวาดภาพมากๆครับ ในช่วงท้ายนะครับจะเป็นการสอนวาดภาพทิวทัศน์ทะเลนะครับโดยใช้เทคนิคเปียกบนเปียกนะครับ โดยเราจะไม่ร่างภาพเลยนะครับเราจะลงสีไปเลยนะครับแล้วก็มีการเว้นขาวไว้นะครับแล้วก็การเลี้ยงน้ำหล่อน้ำไว้นะครับเพื่อที่จะทำให้เกิดฟองขึ้นนั่นเองครับ เดี๋ยวเราตามไปดูนะครับขั้นตอนการเขียนภาพทิวทัศน์นะครับด้วยเทคนิคสีน้ำครับเดี๋ยวเพื่อนๆตามไปดูเลยครับ 6 ขั้นตอนการเขียนภาพทิวทัศน์ด้วยเทคนิคสีน้ำนะครับ เทคนิคที่1นะครับ การร่างภาพทิวทัศน์นะครับเมื่อเราหามุมวาดภาพได้แล้วนะครับ กำหนดให้ใช้เส้นขอบฟ้านะครับเป็นตัวเริ่มนะครับ แล้วจึงเริ่มร่างภาพวัตถุต่างๆที่ต้อง วาดลงไปนะครับ Man Eye View นะครับหมายถึงระดับสายตาคนมองนะครับเส้นระดับสายตานะครับอยู่ระหว่างกลางของภาพนะครับ มองเห็นเส้นขอบฟ้าครับและพื้นเท่าๆกันนั่นเองครับ เทคนิคที่2นะครับระบายสีท้องฟ้านะครับ ระบายน้ำสะอาดในส่วนที่ จะเป็นท้องฟ้าก่อนนะครับแล้วก็เว้นช่องว่างของก้อนเมฆสีขาวๆไว้นะครับ ระบายสีฟ้าโดยใช้สีฟ้า Cerulean Blue ผสมกับ Ultramarine ลงไปนะครับ ใส่สีเหลืองนะครับตรงบริเวณต้นไม้ไกลๆนะครับสีเหลืองนะครับเมื่อเจอกับสีฟ้า Ultramarine หรือสี Cerulean Blue นะครับจะกลายเป็นสีเขียวอมฟ้าไกลๆครับทำให้ภาพเนี่ยมีระยะ จากนั้นครับเก็บเงาของก้อนเมฆครับโดยใช้สี Ultramarine ครับผสมม่วงครับผสม indigo เล็กน้อยครับ เทคนิคที่3นะครับลงสีบรรยากาศรวมๆนะครับ ใช้สีเหลืองนะครับผสมกับส้มนะครับผสมกับม่วงไวโอเลตนะครับระบายบรรยากาศรวมๆที่เป็นส่วนของพื้นนะครับ เก็บใบไม้ระยะไกลครับโดยใช้สีฟ้า Cerulean Blue ผสมกับสีเขียว Sap Green นะครับแล้วก็ Ultramarine นะครับผสมกับน้ำตาล Burnt Sienna นะครับเพื่อที่ให้การระบายสีนะครับมีความหลากหลายครับใช้สี Ultramarine นะครับผสมกับเขียว Hooker นะครับ ผสมม่วงครับเซาะเงาของใบไม้ครับเพื่อผลักให้ใบไม้กลุ่มหน้านะครับเด่นขึ้นมาครับ ใบไม้กลุ่มด้านข้างนะครับเราใช้เทคนิคการระบายแบบเปียกบนเปียกนะครับ เอียงกระดาษเล็กน้อยนะครับเพื่อให้สีไหลเยิ้มชุ่มฉ่ำครับ เพื่อสร้างความชุ่มฉ่ำให้กับภาพนะครับทำให้ภาพนะครับ มีหลายลักษณะในการเขียนใบไม้ครับมีทั้งการระบายแบบแห้งครับแล้วก็มีการระบายแบบเปียกบนเปียกนั่นเองครับ เทคนิคที่4ครับ ทิศทางของแสงครับ ก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ภาพสมบูรณ์ครับ แล้วก็สวยงามอย่างน่าสนใจมากๆครับ ภาพนี้นะครับแสงเงาตัดกันอย่างชัดเจนครับ หากต้องการเขียนภาพแสงจัดนะครับ เราควรระบายสีอ่อนและเข้มนะครับให้คมชัดต่อกันนะครับอย่างรูปทรงของเรือเนี่ยนะครับ ใช้สีเข้มครับทับหลังจากที่สีอ่อนแห้งแล้วนั่นเองครับการแทรกสีบรรยากาศนะครับให้แทรกลงในส่วนของเงารูปทรงนั่นเองครับ เรื่องระยะเวลาในการเขียนภาพนะครับก็เป็นตัวกำหนดสีและความคมชัดของแสงด้วยนะครับเช่น ช่วงเวลาเช้าครับบรรยากาศจะเป็นสีเหลืองแล้วก็ฟ้าอ่อนๆนะครับ แสงในกลางวันเนี่ยครับเป็นสีเหลืองสดเงาจะเป็นสีม่วงนะครับ อย่างในภาพนี้นะครับ จะเป็นออกบ่ายๆครับก็คือแสงนี่ครับ จะเป็นสีเหลืองๆปนส้มๆหน่อยนะครับ แล้วก็เงาเขาก็จะเป็นสีม่วงๆออกประมาณไปทาง ม่วงน้ำเงินน้ำเงินแดงๆนิดๆนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับเราต้องฝึกสังเกตไว้ให้ เคยชินครับแล้วเวลาสร้างสรรค์ผลงานนะครับผลงานจะออกมาได้ดีมากๆครับ เทคนิคที่5นะครับ การสร้างระยะในภาพทิวทัศน์นะครับ ความสำคัญอันดับแรกๆครับเมื่อเราเขียนภาพทิวทัศน์นะครับ จะต้องคำนึงถึงเรื่องของระยะเป็นสำคัญนะครับ เป็นโจทย์แก่ ผู้ที่ฝึกหัดระบายสีน้ำครับ ที่จะต้องสร้างผลงานให้รู้สึกถึงความตื้นลึกของภาพนะครับ การมีระยะใกล้ไกลนะครับ โดยมีหลากหลายวิธีครับ วิธีแรกนะครับ เราสร้างระยะโดยใช้ขนาดของรูปทรงในภาพนะครับ อย่างภาพนี้นะครับ เรือที่อยู่ด้านหน้านะครับ แน่นอนจะต้องมีขนาดใหญ่กว่าเรือที่อยู่ด้านหลังนะครับ ขนาดของรูปทรงนะครับ ก็จะลดหลั่นลงไป สู่ด้านหลังภาพนะครับ วิธีที่2นะครับ สร้างระยะโดยเส้นนำสายตานะครับ ภาพนี้นะครับ มีลักษณะของเรือลำหน้านะครับนำสายตาผู้ชมนะครับ จากระยะหน้านะครับ สู่ระยะหลังของภาพครับ วิธีที่3ครับ สร้างระยะโดยใช้น้ำหนักอ่อนแก่ในภาพนะครับ ภาพนี้ครับ เรือระยะหน้านี่ครับ เราให้สีสันที่มันเข้มกว่าในระยะหลังครับ ระยะหลังเนี่ยสีของเรือนะครับ ก็จะอ่อนลงตาม ปกตินั่นเองครับทำให้ภาพนี้ครับมีระยะที่ชัดเจนครับ คือระยะข้างหน้าเนี่ย ก็จะสีเข้มหน่อย ข้างหลังก็จะสีออก เบาบางหน่อยเราอาจจะเอาสีบรรยากาศมาแทรกก็ได้ครับ ให้เขาดูไม่ต้องชัดมากนะครับ วิธีที่4นะครับ การสร้างระยะโดยใช้สีบรรยากาศครับ หรือรายละเอียดที่ชัดเจนกว่านะครับ รูปทรงของเรือด้านหน้านะครับ เขาจะมีรายละเอียดมากกว่าด้านหลังครับ เรือด้านหน้านะครับ ในแบบเนี่ยครับ ท้องเรือเนี่ยเขาจะมีน้ำขังอยู่นะครับทำให้เกิดเงาของท้องฟ้าที่สะท้อนลงมาบนผิวน้ำนั่นเองครับ ผมใช้สีน้ำเงิน Ultramarine นะครับ แล้วก็สีเหลือง สีเขียว สีน้ำตาลครับ แล้วก็มีการเว้นขาวไว้นิดหน่อยครับ เพื่อเป็นเงาของ ผิวน้ำ ที่ เงาของท้องฟ้าสะท้อนลงมานั่นเองครับ ระบายส่วนของท้องฟ้านะครับ ที่สะท้อนลงมาในเงาน้ำนะครับ และเว้นสีขาวจากกระดาษครับ บางส่วนให้ตัดกับเงาสีเข้มนะครับ โดยใช้สีน้ำเงิน Ultramarine ผสมกับ indigo นะครับ จะช่วยผลักให้น้ำที่ขังอยู่ในเรือเนี่ยครับ ใสขึ้นมานะครับ เหมือนกระจกสะท้อนเลยนั่นเองครับ แล้วก็สีของเรือนี่ครับ เราก็ ระบายโดยใช้สี Ultramarine ครับ ผสมกับ indigo ผสมกับ burnt sienna นะครับ ระบายเคลือบไปครับ เพราะว่าเรือลำนี้เขาจะอยู่ใต้เงานั่นเองครับ เทคนิคที่6ครับ เก็บรายละเอียดต่างๆนะครับ เคลือบในส่วนที่เป็นเงานะครับ ผสมสีไว้มากๆครับ ให้พอกับภาพครับ โดยใช้สี Ultramarine ครับ ผสมม่วงไวโอเลตนะครับ ผสมน้ำตาล burnt sienna ครับ เป็นสีของเงานะครับ ระบายลงบนพื้นทรายครับ หรือบนพื้นดินนั่นเองครับ ส่วนที่เป็นแสงครับ เว้นสีเดิมไว้ที่ลงไว้ตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ เก็บรายละเอียดต่างๆนะครับ รายละเอียดของเรือที่อยู่ด้านหลังภาพนะครับ ไม้เสา และธงของเรือนะครับ สีก็เอาสีบรรยากาศมาผสมครับ ให้เขาไม่ต้องสดมากครับ จะได้ดูบรรยากาศระยะไกลครับ เป็นการ ทำระยะของภาพด้วยนะครับ สรุปนะครับ ขั้นตอนการเขียนภาพทิวทัศน์นะครับ ด้วยเทคนิคสีน้ำนะครับ การวาดภาพทิวทัศน์นะครับ ต้องมีจุดเด่นครับ มีความสมดุล เวลาวาดภาพนี่ครับ ต้องสร้างผลงานที่รู้สึกถึงความตื้นลึกของภาพด้วยนะครับ คือมีระยะใกล้ระยะไกลนั่นเองครับ มีทิศทางนำสายตาครับ มีสัดส่วนที่เหมาะสมนะครับ ตัดบางส่วนที่ไม่จำเป็นออกหรือเพิ่มเติมบางส่วนที่จำเป็นนะครับ เพื่อความลงตัวของภาพครับ อันนี้เป็นการเขียนภาพทิวทัศน์ที่ มีรายละเอียดพอสมควรครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกขั้นตอนหนึ่งครับ การเขียนภาพทิวทัศน์โดยไม่ต้องร่างนะครับ ขั้นตอนการวาดภาพทิวทัศน์ทะเลนะครับ ด้วยเทคนิคสีน้ำครับ ตัวอย่างนี้นะครับ เราลงสีเลยนะครับ โดยไม่ต้องร่างภาพเลยครับ เทคนิคที่1นะครับ ลงสีโดยไม่ต้องร่างภาพนะครับ ระบายด้วยน้ำสะอาดนะครับ ลงบนกระดาษให้กระดาษเปียกทั้งแผ่นเลยนะครับ จากนั้นระบายสีฟ้าลงไปนะครับ เป็นเส้นนำสายตาก่อนนะครับ แล้วก็ระบายสีเหลืองนะครับ สีส้มนะครับ สีชมพู สีแดง แล้วก็สีม่วงนะครับ เมื่อกระดาษที่เปียกนะครับ สีที่ระบายลงไปทีหลังนะครับ สีจะต้องเข้มข้นขึ้นนะครับ ผู้ระบายครับควรรู้ว่าเปียกชุ่มชื้นนี่เป็นอย่างไรนะครับ สิ่งนี้นะครับที่เรียกว่าการควบคุมน้ำนะครับ จากนั้นนะครับรอให้สีหมาดนะครับ แล้วก็ผสมสี Ultramarine นะครับ ให้ ข้นขึ้นนะครับ เพื่อระบายเคลือบสีในชั้นแรกครับ ปล่อยให้สี Ultramarine นะครับ ไหลนะครับ ด้วยการเอียงกระดานประมาณเล็กน้อยนะครับ ให้สีเขาไหลลงมาครับ แต่เราไม่ต้องเอาพู่กันไปแตะนะครับ ให้สี Ultramarine นะครับ เคลือบสีของท้องฟ้าในชั้นแรกไว้นะครับ เราก็จะได้ท้องฟ้าในบรรยากาศยามเย็นที่มีสีสันสดใสนะครับ เทคนิคที่2นะครับ Man Eye View นะครับ เส้นระดับสายตานะครับ การร่างภาพทิวทัศน์เนี่ยนะครับกำหนดให้ใช้เส้นระดับสายตานะครับ เป็นตัวเริ่มนั่นเองครับ Man Eye View นะครับ ใช้สีน้ำเงิน Ultramarine นะครับ ให้เข้มข้นขึ้นครับ ระบายระดับสายตาคนมองครับ เส้นระดับสายตานะครับจะอยู่ระหว่างกลางของภาพนะครับ มองเห็นส่วนของท้องฟ้านะครับ แล้วก็พื้นน้ำทะเลนะครับ เท่าๆกันนะครับ ในขณะที่สียังหมาดๆอยู่นะครับ ระบายสี Ultramarine ผสมกับ Indigo นะครับ ให้เข้มข้นขึ้นนะครับ เป็นแนวภูเขาครับที่อยู่ในระยะไกลๆนะครับ เทคนิคที่3นะครับ สีน้ำทะเลในระยะไกลนะครับ ใช้สี Ultramarine นะครับ ผสมสี indigo นะครับ ระบายสีน้ำทะเลในระยะไกลๆนะครับ เป็นการระบายแบบเปียกบนแห้งครับ หรือ wet on dry นั่นเองนะครับ เว้นเงาประกายของน้ำทะเลนะครับ ที่ถูกแสงในระยะไกลๆด้วยนะครับ ให้ภาพเกิดน้ำหนักอ่อนแล้วก็น้ำหนักเข้มครับ ค่อยๆเก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆนะครับ ใช้น้ำเปล่าครับ สลัดน้ำนะครับ ลงบนท้องฟ้าที่ยังหมาดๆนะครับ จะได้ภาพที่มีลักษณะเหมือนคลื่นสีขาวที่อยู่ไกลๆครับ โดยที่เขาจะไม่ต้องคมมากนั่นเองครับ เทคนิคที่4นะครับ ฟองคลื่นครับ ระบายส่วนของน้ำทะเลนะครับ โดยใช้สี ฟ้า Cerulean Blue นะครับ ผสมกับเขียว Hooker นะครับ โดยเว้นฟองคลื่นในบางจุดนะครับ ใช้พู่กันนะครับ จุ่มน้ำเปล่าครับ เช็ด ขอบของสีน้ำทะเลครับ ไม่ให้คมจนเกินไปนะครับ มีการเว้นกระดาษสีขาวครับ เพื่อสร้างฟองคลื่นนะครับ สังเกตนะครับว่าการเขียนฟองคลื่นนะครับ จะมีสีขาวแล้วก็สีของน้ำทะเลนะครับ สีจากสีขาวนี่ครับเราเกิดจากการที่เราเว้นขาวไว้นั่นเองนะครับ สังเกต ฟองคลื่นให้ดีนะครับ มันจะมีการ ม้วนไปม้วนมานะครับ ใช้สีฟ้า Cerulean Blue นะครับ ผสมกับเขียว Hooker นะครับ แล้วก็ Ultramarine นะครับ ระบายในส่วนของเงาฟองคลื่นนั่นเองครับ เทคนิคที่5นะครับ เงาของฟองคลื่นครับ ระบายสีของเงา ทะเลใต้คลื่นครับ โดยใช้สีเขียว Hooker ครับ ผสมกับ Ultramarine นะครับ ส่วนคลื่นด้านหน้าที่ถูกแสงครับ เราใช้สีเขียวผสมสีเหลืองอ่อนๆนะครับ ระบายคลื่นทะเลนะครับ มีการเว้นขาวครับ เพื่อให้เกิดคลื่นที่ถูกแสงครับ ใช้ทีพู่กันนะครับ ปาดไปปาดมานะครับ เพื่อสร้างร่องรอยของคลื่นด้านหน้านั่นเองครับ เทคนิคที่6นะครับ การระบายสีของก้อนหินในทะเลนะครับ ใช้สีน้ำตาลนะครับ Burnt Sienna นะครับ ผสมกับสีเขียว Hooker นะครับ แล้วก็ผสม Ultramarine นะครับ ธรรมชาติของก้อนหินที่อยู่ในทะเลนะครับ ค่อนข้างจะต้องมี ตะไคร่น้ำจับนะครับ เขาจะค่อนข้างสีเข้มๆครับ เพราะเขาแช่อยู่ในน้ำนานมากๆครับ จะออกเขียวๆน้ำตาลนะครับ ลักษณะของก้อนหินในทะเลนะครับ คือเขาจะสีค่อนข้างจะเข้มมากๆนะครับ ก็ เวลาระบายครับ ก็ใช้เทคนิคเปียกบนแห้งนะครับ wet on dry ครับ ระบายลงไปเลยนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องไป เก็บรายละเอียดมากนักนะครับ ตรงด้านของหินเนี่ยครับ ก็จะมีคลื่น สีขาวนะครับ เหมือนคลื่นที่ซัดเข้ามาหาก้อนหินนะครับ เราใช้วิธีการเว้นขาวไว้นั่นเองนะครับ หรือใช้น้ำช่วยในการเช็ดขอบของสีขาวที่เว้นไว้ครับ จะได้ไม่ต้องคมมากนั่นเองครับ สุดท้ายนะครับก็เก็บรายละเอียดนะครับ ดูความเรียบร้อยครับ น้ำหนักแสงเงานะครับ ในส่วนของคลื่นทะเลนะครับ บางส่วนที่ยัง น้ำหนักเข้มไม่พอครับ เราสามารถใช้น้ำเปล่าระบายลงไปก่อนนะครับ เพื่อให้เขาหมาดๆนะครับ แล้วหลังจากนั้นครับ แทรกสีน้ำหนักเข้มได้เลยนะครับ ใช้ทีของพู่กันครับสะบัดไปสะบัดมาเพื่อให้เกิด ร่องรอยของคลื่นนั่นเองครับ สรุปนะครับ การเขียนภาพคลื่นทะเลนะครับ โดยใช้เทคนิคเปียกบนเปียกนะครับ หรือ wet on wet นั่นเองนะครับ คุณสมบัติของการระบายเปียกบนเปียกนะครับ เมื่อกระดาษเปียกนะครับ สีที่ระบายลงไปนะครับ จะต้องเข้มเข้มขึ้นมานะครับ เวลาระบายครับ เราควรรู้ว่าเปียกชุ่มชื้นเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ สิ่งนี้นะครับ เป็นการควบคุมน้ำครับ ควบคุมสีนะครับ สีในชั้นแรกครับก็จะอ่อนกว่านะครับ สีในชั้นที่2ก็จะเข้มขึ้น สีในชั้นที่3ก็จะเข้มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ข้อสังเกตนะครับ ในขณะที่เรากำลัง ปฏิบัติการเขียนระบายสีแบบเปียกบนเปียกอยู่เนี่ยนะครับ หรือ wet on wet นะครับ อย่าทำอะไรเกินไปกว่านี้นะครับ ไม่งั้นงานที่เราวางแผนไว้นะครับ อาจจะเสียครับ หรือถึงขั้นต้องเปลี่ยนกระดาษใหม่เลยก็ได้นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับสีอะคริลิกนะครับศิลปกรประดิษฐ์นะครับ ซึ่งเขามีทั้งหลอดเล็กนะครับ แล้วก็เขามีหลอดใหญ่ด้วยนะครับ ที่เป็นผู้สนับสนุนของเรานะครับ แล้วก็ ขอบคุณนะครับ อันนี้เป็นพู่กันนะครับ เป็นพู่กันตาม้านะครับ ซึ่งด้ามสวยงามมากครับ แล้วก็ขนนุ่มมากนะครับ แล้วก็ขอบคุณ ดินสอตาม้านะครับ แล้วก็สีไม้ตาม้าด้วยนะครับ เป็นผู้สนับสนุนของเรานะครับ ในการทำคลิปสอนศิลปะในครั้งนี้นะครับ หรือในครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ และที่ขาดไม่ได้นะครับ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ร่วมติดตามรับชมนะครับ หากผู้ชมท่านใดนะครับ มีข้อคิดเห็นนะครับ หรือข้อเสนอแนะนะครับ ก็ส่งข้อความมาที่ใต้ด้านล่างนะครับ ผมตอบทุกข้อความครับ หรือว่าหากผู้ชมท่านใดนะครับ อยากต้องการให้ทำคลิปสอนศิลปะประเภทไหนครับ ก็ส่งข้อความมาได้เลยครับสำหรับนักเรียนที่ถามมานะครับ ว่าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับการสอนเขียน figure นะครับ ก็รอชมในคลิปต่อๆไปนะครับ ตอนนี้กำลังทำอยู่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยครับ ขอบคุณครับ